سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد พี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้คำสั่งเสียบรรดาซอฮาบะห์ด้วยการมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะใครก็ตามที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะให้ทางนำเขาให้เขาได้รอดพ้นให้เขาได้รับทางนำทั้งในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์พี่น้องผู้มีเกียรติ หนึ่งในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์คือการเอาใจใส่กับการศึกษาหาความรู้และการให้รู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการยกเกียรติคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงภาคผลกล่าวถึงความประเสริฐของการศึกษาหาความรู้ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่ายัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมินกุมวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรญาตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยกระดับบรรดาผู้ที่ได้มีอีมานจากพวกเจ้า และยกระดับบรรดาผู้ที่มีความรู้ขึ้นเป็นระดับขั้นหมายความว่าในการที่เรามีอีมานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยกระดับเราเหนือบรรดาคนที่ไม่ได้มีอีมานและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้เลือกเฟ้นจากบรรดาคนที่มีอีมานยกระดับขึ้นมาด้วยกับการให้เป็นคนที่มีความรู้และอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวอีกว่ากุลฮัลยัสตวิลลซีนะยะอ์ละมูนวัลลซีนะลายะอ์ละมูนจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดอัลลอฮฺบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าฮัลยัสตวิลลซีนะยะอ์ละมูนวัลลซีนะลายะอ์ละมูน คนที่มีความรู้และคนที่ไม่ได้มีความรู้เนี่ย จะเท่ากันไหมอินนามายะตะซักกะรุอุลุลอัลบาบคนที่จะคิดได้คนที่จะใคร่ครวญได้ก็คือบรรดาคนที่มีความรู้เท่านั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวอีกอายะหนึ่งว่าอัฟมัยยัมชีมุกิบบันอะลาวะจฮิฮิอะฮดาอัมมัยยัมชีซวียันอะลาซิรอติมุสตะกีมคนที่ได้เดิน ด้วยกับใบหน้าของเขาหมายความว่าเอาหน้าของเขาเดินบนหน้าพื้นดินจะเป็นคนที่ได้รับทางนำมากกว่าหรือคนที่ได้เดินอย่างมั่นคงอยู่บนเส้นทางซิรอตันมุสตะกีมบนเส้นทางที่มีความมั่นคง ในโลกดุนยาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีเส้นทางที่เรียกว่าซิรอตันมุสตะกีมให้เรา และมีเส้นทางที่ไม่ใช่ซิรอตันมุสตะกีมสำหรับคนที่ไม่ได้มีอีมาน และในวันอาคิเราะห์ก็เช่นกันอัลลอฮฺตะอาลาได้มีซิรอตันมุสตะกีมเส้นทางที่เที่ยงตรงให้สำหรับคนที่มีอีมานและปฏิบัติอามัลที่ซอและห์และอัลลอฮฺตะอาลาก็ยังได้กล่าวถึงคนที่ไม่ได้มีอีมานคนที่ไม่ได้เดินตามเส้นทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าการเดินของคนเหล่านั้นเนี่ยคือการใช้ใบหน้าของเขาเดินอัลลอฮฺตะอาลาจึงได้กล่าวในอายะนี้ว่าอัฟมัยยัมชีมุกิบบันอะลาวะจฮิฮิอะฮดาคนที่ใช้ใบหน้าของเขาเดินเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับทางนำมากกว่าหรืออัมมัยยัมชีซวียันอะลาซิรอติมุสตะกีมหรือว่าคนที่เดินอย่างมั่นคงอยู่บนเส้นทางซิรอตันมุสตะกีมอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวอีกว่าอัฟมัยยะลัม อันนะมาอุนซิลอิลัยกะมิรร็อบบิกัลฮักกะมันฮุวะอามาคนที่รู้ว่าสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้กับเจ้า ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง จะเป็นคนที่ ได้รับทางนำหรือกะมันฮุวะอามาจะเหมือนจะเท่ากันกับคนที่เป็นคนตาบอดกันนั้นหรือหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังบอกกับเราให้เราได้รู้ว่าคนที่รู้ว่าทางนำนั้นมาจากวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่รู้ว่าการที่เราจะได้รับทางนำนั้นมาจากกิตาบุลลอฮ์มาจากสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเหมือนกับคนที่ไม่ได้รับทางนำเลยหรือไม่รู้ว่าทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยเป็นอย่างไรพี่น้องผู้มีเกียรตินี่คือหลักการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์ของพระองค์และในสุนนะห์ในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเต็มไปด้วยการส่งเสริมการศึกษาหาความรู้ดังในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงเส้นทางในการไปสู่สวงสวรรค์ก็คือเส้นทางของคนที่ได้ทำการศึกษาหาความรู้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันซะละกะตอรีกอนยัลตะมิซุฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกอนอิลันญันนะห์ใครก็ตามที่ได้แสวงหาเส้นทางในการศึกษาหาความรู้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เส้นทางในการไปสู่สวงสวรรค์ของเขาเนี่ยเป็นเส้นทางที่ไปอย่างง่ายหมายความว่าการที่เราได้ศึกษาหาความรู้เพื่อนำมาสู่การปฏิบัติเส้นทางที่จะนำพาเราไปสู่สวงสวรรค์นั้นเนี่ยมันก็ง่ายตามเส้นทางที่เราได้ศึกษาหาความรู้ว่าอินนัลมาลาอิกะตะละตะดอุอัจนิฮะตะฮาริฎอนลิตอลิบิลอิลม์และแท้จริงบรรดามาลาอิกะห์ มาลาอิกะฮ์เนี่ยก็จะลดปีกของเขาเป็นการแสดงความนอบน้อมเป็นการแสดงความพึงพอใจ กับคนที่ได้เรียนรู้วิชาการศาสนาวะอินนะฏอลิบัลอิลม์ยัสตัฆฟิรุละฮูมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎฮัตตัลฮีตานะฟิลมาและคนที่ศึกษาหาความรู้นั้นบรรดามาละทั้งบรรดาผู้ที่อยู่ในท้องฟ้า และอยู่ในพื้นดินแม้กระทั่งปลาที่อยู่ในน้ำเนี่ยจะทำการขออภัยโทษให้กับเขาวะอินนะฟัฎลัลอาลิมอะลัลอาบิดกะฟัฎลิลกอมัรอะลาซาอิริลกะวากิบและแท้จริงความประเสริฐของคนที่เป็นคนที่มีความรู้กับคนที่ไม่ได้มีความรู้เหมือนกับความประเสริฐของดวงจันทร์ที่มีมากกว่าดวงดาวต่างๆหมายความว่าการส่องสว่างของดวงจันทร์นั้นมีมากกว่าการส่องสว่างของดวงดาวต่างๆอย่างไร การส่องสว่างของคนที่มีความรู้นั้นก็มีความประเสริฐมากกว่าคนที่ไม่มีความรู้เช่นกันพี่น้องผู้มีเกียรติแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้ บอกให้เรารู้ถึงเส้นทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการความดีงามให้กับเราก็คือไมยุริดิลลาฮุบิฮิค็อยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีนใครก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เขาได้รับความดีงามอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้เขามีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาตัวนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าเส้นทางในการที่เราแสวงหาในการทำความเข้าใจศาสนาเนี่ยเป็นสัญญาณในการบ่งบอกให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นต้องการที่จะให้เราได้รับความดีงามทั้งในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์พี่น้องผู้มีเกียรติ และในวันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่การเริ่มต้นในปีการศึกษาใหม่ซึ่งแน่นอนนะทั้งคนที่เป็นนักศึกษาและคนที่เป็นผู้ปกครองและคนที่เป็นคนที่เอาใจใส่กับการศึกษาหาความรู้และคนที่เอาใจใส่กับเส้นทางในการศึกษาหรือแม้กระทั่งว่าคนที่เอาใจใส่กับสิ่งที่เป็นปัจจัยในการช่วยในการศึกษาหาความรู้เป็นคนที่อยู่บนความประเสริฐที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ในเรื่องของความประเสริฐของการศึกษาหาความรู้แล้วเวลาที่เราได้เริ่มต้นในปีการศึกษาใหม่พี่น้องผู้มีเกียรติจะมีคำถามอยู่3คำสำหรับคนที่ศึกษาหาความรู้ อันที่หนึ่ง ก็คือถามว่าเราจะเรียนไปเพื่ออะไร เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันคำถามที่สอง เราจะเรียนอะไร และคำถามที่สามเราจะเรียนกันอย่างไรพี่น้องผู้มีเกียรติเพราะอะไรฮะพี่น้องคำถามนี้ถึงได้มากับคนที่ศึกษาหาความรู้เพราะเวลาที่เรารู้ว่าเส้นทางในการศึกษานั้นมีมากมายแล้วเวลาที่รู้ว่าความรู้ในการที่เราต้องหามาศึกษาหาความรู้เนี่ยมีอยู่หลายความรู้มากมายที่เรายืนอยู่บนหน้าโลกดุนยาในการที่เราจะแสวงหาการศึกษาหาความรู้พี่น้องผู้มีเกียรติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวในการส่งเสริมการศึกษาหาความรู้เนี่ยในหะดีษมากมายคำถามแรก ที่เราตั้งคำถามกันอยู่ว่า เพราะอะไรเราถึงได้ทำการศึกษาหาความรู้พี่น้องผู้มีเกียรติแน่นอนฮะคำตอบของแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันไปว่าเพราะอะไรเราถึงได้ศึกษาหาความรู้แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูในคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการศึกษาหาความรู้แน่นอนเราจะพบว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราได้ศึกษาหาความรู้เนี่ยเพื่อแสวงหาความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอายะแรกว่าอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก จงอ่าน อัลลอฮ์บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ตะอาลาบอกกับคนที่อ่านไม่ออกบอกกับคนที่เขียนไม่ได้แต่บอกกับเขาว่าอิกเราะเหมือนกับอัลลอฮ์ตะอาลากำลังจะบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเส้นทางในการที่เราจะศึกษาหาความรู้และแนวทางในการที่เราจะได้รับความรู้นั้นด้วยกับการอิกเราะด้วยกับการจงอ่านบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักด้วยพระนามของผู้อภิบาลของเจ้าที่เป็นผู้สร้างคอละกัลอินซานะมินอะลักอัลลอฮ์ตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาจากก้อนเลือด อิกเราะวะร็อบบุกัลอักรัม จงอ่านและผู้อภิบาลของเจ้านั้นเป็นผู้ทรงเกียรติพี่น้องผู้มีเกียรติเพราะฉะนั้นในการเรียนรู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ทำการเรียนรู้ในอายะนี้เนี่ยก็คือการเรียนรู้เรื่องที่เกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดานักวิชาการจึงได้บอกกับเราว่า ยิ่งเราได้มีความรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเท่าไหร่ เราจะยิ่งเพิ่มความตักวาเพิ่มความยำเกรงต่อพระองค์มากเท่านั้นยิ่งเราได้รู้ถึงนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บ่งบอกถึงซิฟัตของพระองค์เราก็จะยิ่งรู้ว่าเราจะต้องมีการปฏิบัติในการให้เกียรตินามชื่อของอัลลอฮ์เรารู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาคืออัสซะมีอะคือผู้ทรงได้ยินเวลาที่เราจะกล่าวเวลาที่เราจะพูดสิ่งใดเนี่ยเราก็จะคิดอยู่เสมอว่าคำพูดของเราที่เปล่งออกไปเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้ยินเรารู้ว่าหนึ่งในคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออัลบอซีรคือผู้ทรงเห็นเวลาที่เราทำการปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยเราก็จะคิดอยู่เสมอว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเห็นเรานะทรงรู้ในการปฏิบัติเราอัลลอฮ์ตะอาลาบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเอาใจใส่กับการศึกษาหาความรู้ในอายะหนึ่งว่าวะกุรร็อบบิซิดนีอิลมาและจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด จงกล่าวเถิดว่าโอ้ผู้อภิบาลของฉัน ขอพระองค์ทรงเพิ่มพูนความรู้ให้กับฉันด้วยพี่น้องผู้มีเกียรติ แล้วในการศึกษาหาความรู้ในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับท่านนบีตรงนี้เนี่ยว่าให้ขอความรู้เพิ่มเติมเป็นสิ่งเดียวที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอเพิ่มเราจะไม่พบในอายะใดในหะดีษบทใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ขอสิ่งใดเพิ่มนอกจากในอายะนี้คือการขอให้มีความรู้เพิ่มเติม ท่านอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลที่เป็นอิหม่ามอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ท่านได้บอกว่าอัลอิลมุลายะอดิลุฮุชัยอิซาศอลุฮะตินนียะห์ความรู้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะมาเท่าเทียมกับความรู้ได้ถ้าหากว่าเรามีการเจตนาที่ดีเพราะฉะนั้น จึงมีคนถามท่านอิหม่ามอะห์มัดว่า วะมาศอลาฮุฮาแล้วการให้มีเจตนาที่ดีเนี่ยเราต้องทำอย่างไรอิหม่ามอะห์มัดได้บอกว่าอันตันวีบิลอิลมรอฟอุลญะฮลิอันนัฟซิกวะอันฆอยริกการที่เจ้าจะต้องเนียดในการศึกษาหาความรู้เนี่ยคือเนียดในการที่จะขจัดความไม่รู้ออกจากตัวเรา แล้วก็เนียดในการขจัดความไม่รู้ออกจากคนอื่นหมายความว่าการเริ่มต้นในการตั้งเจตนาในการศึกษาหาความรู้คือการให้ความรู้มันอยู่กับตัวเราแล้วให้เรามีความรู้เพิ่มเติมเพื่อในการที่เราจะปฏิบัติด้วยกับตัวของเราเองแล้วจึงเลื่อนขั้นไปถึงการให้คนอื่นเนี่ยมีความรู้ในเรื่องราวต่างๆที่จะปฏิบัติศาสนกิจอย่างถูกต้อง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังบอกกับเราอีกว่าอินนามัลอามาลุบินนิยาตแท้จริงการงานนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการเนียดวะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานาวาและทุกคนเนี่ยในการปฏิบัติของเขาก็จะขึ้นอยู่กับการตั้งเจตนาของเขาเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะบอกกับเราว่าเวลาที่เรามีเจตนาในการศึกษาหาความรู้ให้สิ่งแรกที่อยู่ในใจของเราก็คือมีความตั้งใจว่าเราจะต้องสร้างความพึงพอใจให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้หมายความว่าในการศึกษาหาความรู้ของเราเนี่ยต้องเป็นความรู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความพึงพอใจแต่ไม่ใช่การสร้างความพึงพอใจให้กับมนุษย์คำถามที่สอง เรียที่เราตั้งคำถามขึ้นมาว่าเราจะเรียนอะไรพี่น้องผู้มีเกียรติแน่นอนฮะความรู้ต่างๆที่เข้ามาสู่เราในการที่เราจะใช้ในการดำเนินชีวิตมีอยู่มากมายแต่เวลาที่เราได้เรียนรู้ไปว่าอิสลามคือศาสนาที่เหมาะกับการดำเนินชีวิตมันจะทำให้เรารู้ว่าการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาได้เนี่ยเราจะขาดอิสลามไม่ได้และการที่เราได้มีความรู้ในหลักการอิสลามเราจะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความมั่นคง โดยที่ไม่ต้องมีการพึ่งพิงในเรื่องของความรู้อื่นๆที่ไม่ใช่อิสลาม หลายๆคนนะพี่น้องหลายๆคนมีการมุ่งมั่นในการศึกษาปรัชญาต่างๆศึกษาหลักคิดหลักแนวต่างๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะพบว่าสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่การรอดในโลกดุนยาและอาคิเราะห์แล้วสิ่งที่นำพาผู้คนไปสู่การรอดทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่มีอะไรที่จะนำพาไปสู่การรอดพ้นมากกว่าการเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามเพราะนั้นพี่น้องทั้งหลายการเรียนรู้ของเราในการเรียนรู้สิ่งที่สำคัญนั่นคือการเรียนรู้สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าว การเรียนรู้สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้คือการเรียนรู้กอลัลลอฮุวะกอลัรรอซูลการเรียนรู้สิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานแล้วการเรียนรู้สิ่งที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลายคนเวลาที่เราบอกว่าเราจะเรียนรู้อิสลามแต่เราทิ้งการทำความเข้าใจกุรอานหลายๆคนบอกว่าเราจะเรียนรู้หลักการของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เราทิ้งการอ่านหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ทิ้งการทำความเข้าใจหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติ อัลลอฮฺตะอาลาจึงได้กล่าวในตรงนี้ว่าวะกะซาลิกะเอาไฮนาอิลัยกะรูฮัมมินอัมรินาและดังกล่าวนี้แหละเราได้ลงวะฮีมาให้กับเจ้าซึ่งเป็นความรู้ที่มาจากเรามากุนตะตัดรีมัลกิตาบุวะลัลอีมานโดยที่เจ้าไม่เคยรู้เลยว่าอะไรคือคัมภีร์อะไรคืออีมานวะลากินญะอัลนาฮูนูรันนะฮดีบิฮิมันนะชาอุมินอิบาดินาแต่ว่าเราให้มันเป็นรัศมีที่เราจะให้ทางนำกับคนที่เราทรงประสงค์ มินอิบาดินาจากบ่าวของเราวะอินนะกะละตะฮดีอิลาซิรอติมุสตะกีม อัลเลาะห์ตะอาลาบอกท่านนบีได้รู้ว่าสิ่งที่นำมาสอนนำมาใช้คือวะฮีที่มาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าและแท้จริงเจ้านั้นเป็นผู้ที่ชี้ทางนำไปสู่เส้นทางที่เที่ยงตรงพี่น้องผู้มีเกียรติ หะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราอยู่เป็นประจำแล้วท่านนบีได้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกเช้าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอาโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอต่อพระองค์ขอให้ฉันได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์วะอามัลันซอลิฮาและขอการปฏิบัติที่เป็นอามันที่ซอและห์วะริซกอนฏอยยิบาและขอให้เราได้ริสกีที่ดีเพราะนั้นในยามเช้าทุกวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวหลังละหมาดซุบฮ์คือดุอาต้นนี้พี่น้องคือดุอาที่ขอให้เราได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ขอให้เรามีอามันที่ซอและห์และขอให้เราได้รับริสกีที่เป็นริสกีที่ดี และอีกหนึ่งในดุอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่าอัลลอฮุมมันฟะอนีบิมาอัลลัมตะนีวะอัลลิมนีมายันฟะอุนีวะซิดนีอิลมา โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้ประโยชน์กับฉันในสิ่งที่พระองค์ได้ให้ความรู้กับฉันและขอพระองค์ให้ความรู้กับฉันในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับฉันและขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเพิ่มพูนความรู้ให้กับฉันด้วย พี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้กับเราและอีกคำถามหนึ่งที่เราตั้งคำถามขึ้นมาว่าไกฟะนะตะอัลลัมเราจะเรียนรู้กันอย่างไรแน่นอนฮะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราเริ่มต้นด้วยกับการขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเรารู้ว่าความสำเร็จและความรู้เนี่ยมาจากผู้สร้างมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นประการแรกเลยขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รับความรู้เพื่อนำมาสู่การปฏิบัติของเราพี่น้องผู้มีเกียรติความรู้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับนักศึกษา สำหรับคนที่เรียนอยู่ในชั้นเรียนแต่ทุกคนต้องมีความรู้ที่จะนำพาเขาไปสู่การปฏิบัติที่เรียกว่าฟัรดุอีนทุกคนต้องมีความรู้ที่จะนำเขาไปสู่การปฏิบัติที่จะนำพาเขารอดพ้นในการใช้ชีวิตในดุนยาและจะนำพาเขารอดพ้นไปสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เพราะนั้นประการแรกเลยคือการที่เราจะต้องขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการต่อมาก็คือการที่เราจะต้องปฏิบัติด้วยกับการมีความเพียรพยายามในการศึกษาสิ่งที่เราจะต้องนำมาสู่การปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเพราะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ความรู้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าลาตะซูลุกดะมาอับดินยอมัลกิยามะฮ์ฮัตตายุสอะละอันอัรบะเท้าทั้งสองของบ่าว ในวันกิยามะห์เนี่ยจะยังขยับเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้ จนกว่าเขาจะถูกถามถึง4อย่างด้วยกันหมายความว่าเวลาที่เราฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์แล้วเราไปอยู่ในทุ่งมะฮชัรไปรอการถูกสอบสวนเท้าทั้งสองของเราเนี่ยจะยังขยับออกไปไหนไม่ได้จนกว่าเราจะโดนถามถึง4อย่างด้วยกันและหนึ่งใน4อย่างนั้นก็คืออันอิลมิฮิมาดาอามิลฟี เราจะถูกถามว่าถูกถามถึงความรู้ของเราเนี่ยว่าเราได้ปฏิบัติอะไรด้วยกับความรู้ที่เราได้ทำการเรียนรู้มาพี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราได้ศึกษาหาความรู้จะด้วยวิธีการใดก็ตาม จะด้วยช่องทางใดก็ตามและทุกวันนี้เราได้มีความรู้และนำมาสู่การปฏิบัติให้เราคิดอยู่เสมอว่าในวันกิยามะห์เนี่ยหนึ่งในคำถามที่เราจะโดนก็คือว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปเนี่ยเราได้นำอะไรไปปฏิบัติมั่งท่านอาลีบินอบีตอเลบได้บอกว่าฮะตะฟัลอิลมุบิลอามัลความรู้เนี่ยมันจะเรียกร้องไปสู่การปฏิบัติฟะอินอาญาบวะอิลลัรตะฮัลถ้าหากว่าเราได้ตอบรับความรู้อันนั้นหมายความว่าถ้าเราตอบรับสิ่งที่เราได้รับความรู้มาด้วยกับการปฏิบัติเราก็จะได้บารักัตในการเรียนรู้และความรู้มันก็จะคงอยู่กับเราวะอิลลัรตะฮัลถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยความรู้มันก็จะหายไปเราจะพบว่าคนที่ศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะศึกษาด้วยกับเส้นทางใดก็ตามถ้าเขาไม่ได้นำความรู้มาสู่การปฏิบัติแน่นอนนะความรู้มันจะ เดินห่างจากเขาไปเพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายเนี่ยตั้งใจในการที่เราจะต้องรอดพ้นคิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องรอดพ้นในวันกิยามะห์และเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาอยู่บนหลักการอิสลามและวิธีการที่เราจะต้องอยู่บนหลักการอิสลามได้เนี่ยคืออินนามัลอิลมุบิตตะอัลลุมแท้จริงความรู้เนี่ยมันจะได้มาก็ด้วยกับการศึกษาหาความรู้เพราะฉะนั้นคำถามทั้งสามเราควรคิดอยู่เสมอว่าเราจะทำอย่างไรเราจะเรียนรู้อย่างไรแล้วเราจะเรียนรู้อะไรแล้วเราเรียนรู้แล้วเราจะนำไปปฏิบัติอย่างไรนี่คือสิ่งที่มุสลิมทุกคนจะต้องมีและความรู้คือสิ่งที่อยู่เคียงคู่กับมุสลิมความรู้คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอการเพิ่มพูนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นหากเราได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธาเราต้องทำการศึกษาหาความรู้ อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะฆอฟฟารา
الله أكبر ولا حول.